จะลงตรงนั้นใช่ไหมกูจะได้พาลง
กูไม่ได้กดลงเบอร์4เว้ย
เออกูจะทำกูสนองเขาเอง
เออ เอาที่มึงสะดวกสบายใจ
ไปเจอมึงแยกออกไปดิกูจะพาแอมไปส่งในจุดหมายปลายทาง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะเป็นคนที่ไปเองเป็นไง อ่ะ จุดจบกูอยู่บนหลังคาเลย เอ้าเฮ้ย
กูให้แอมอยู่บนหลังคาเหมือนกัน
ไม่ใช่กูใช่ไหม
กวางโตด้วยเหรอ เบอร์สี่หรือเปล่า มึงหรือเปล่าเจิน
กูเอง
อย่างเอาครับจาน
บอทหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ย มันล้มแล้ว แต่เลือดกูจะหมดแล้ว
เย้เดี๋ยวบอกไม่ได้มีปืนนี่ มีตีนอยู่ใกล้ๆนะ
ใช่
ได้ยินเสียง
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง แต่ยากูนี่
นี่ดึงเอาวาจาร
ยังมีอีกไหม ยังมีอีกไหม
ตายแล้วมั้งตายหมดแล้วมั้ง มึงเติมเลือดก่อนไหมล่ะ
ใช่ไงกูเพิ่งได้เลือดเนี่ย อุ๊ย เอาใหม่ จะลองพูดเพราะๆ เป็นไง
โอ้โหคุณน้าเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> เฮ้ย มีตีนใกล้ๆอีกแล้วว่า
ก็ใจหนูมันหยาบอ่ะ
ใจหนูหยาบอยู่แล้ว อุ๊ยเหี้ย
ถึงหน้ามึง
<laughs> มึงมันมีอีกแล้วว่ะ เยอะมากอะตรงเนี้ย เติมเลือดจนคาวคอไปหมดแล้ว <laughs> ก็ขยันเดินกัน้เข้ามาจริงๆ
โอ ฟ้าคุณเจ้าอีเหี้ยข่าวคออีเวน
<laughs> บ้าบอ
มึงคิดได้ไงเนี่ย
เออ กูก็เพิ่งคิดได้เหมือนกัน อีกแล้ว ตีนใครอีกเนี่ย
Awesome.
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมีรถมา
รถมาว่ะ เอาเว้ย
อ่ะมันไปแล้ว
เพื่อนนี่รออะไรอ่ะ หำ
ไอ้เหี้ยโดนทั้งทีม
ไม่อ้วนมีนี่ไง นี่ไงกูตายเลย
<laughs>
โอ้ยเอาไหม ไอ้เหี้ยแล้วเงินกูมึงเงินกูเยอะที่ไรแม่งเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยไอ้เหี้ย
คราวหลังเลิกเก็บเงินเยอะได้แล้วนะเอาไปใช้บ้าง
คือกูมี70เมื่อกี้
เยอะจริง มันเป็นอาถรรพ์
ไอ้เหี้ย